ส่องคอมเมนต์ชาวเน็ตเกาหลีหลังมีข่าวลือพัคมินยองออกเดทกับCEO ดัง เมื่อวันที่ 28 กันยายนตามเวลาเกาหลีใต้ ดิสแพทได้เปิดเผยว่านักแสดงสาวพัคมินยองกำลังมีความสัมพันธ์กับประธานคังจงฮยอน ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทแลกเปลี่ยนคริปโตเคอเรนซีที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเกาหลีใต้และนักข่าวดิสแพทเปิดเผยว่าพวกเขามักจะเห็นพัคมินยองเดินทางไปที่บ้านพักสุดหรูของคังจงฮยอน เมื่อวันที่ 3 สิงหาคมตามเวลาเกาหลี เมื่อพัคมินยองมีวันหยุดจากการถ่ายทำละครที่กำลังออกอากาศอยู่ เธอถูกมองว่าได้เข้าชมการแข่งขันของคังจงฮยอนหลังจากจบคลาสบัลเล่ต์ของเธอโดยเฉพาะอย่างยิ่งพัคมินยองได้รับการปกปิดตั้งแต่หัวจรดเท้าด้วยแบรนด์หรูดีออร์และในวันนี้พบทั้งคู่ไปพบพ่อแม่ของคังจงฮยอน โดยที่แม่ของเขาและพัคมินยองได้กอดกัน มีรายงานด้วยว่าการมีส่วนร่วมของคังจงฮยอนกับโชคบิมมีเดียมีบทบาทสำคัญในการตัดสินใจของพัคมินยองในการเซ็นสัญญากับต้นสังกัดปัจจุบันของเธออย่างฮุกเอนเตอร์เทนเมนต์โดยชาวเน็ตเกาหลีได้แสดงความเห็นกันต่างๆนานาเช่น ไม่แปลกใจเลยที่พัคมินยองจะลดน้ำหนักได้มากในช่วงนี้ เขาอาจจะอยู่ในธุรกิจยา พวกเขาใช้คนดังเพื่ออวดอ้างชายคนนี้ ฉันเคยชอบพัคมินยองมากนะ ว้าวดิสแพทบ้าไปแล้ว พัคมินยองทำเงินได้เยอะเหมือนกัน ทำไมล่ะอาชญากรคนนี้ก็แค่ชายวัยกลางคนชรา ดิสแพทน่าทึ่งมาก พวกเขาควรจะเขียนเรื่องแบบนั้น แทนที่จะออกเดทกับข่าวลือ ไปจับอาชญากรให้หมด นี่ทำให้ฉันเห็นดิสแพทในอีกมุมหนึ่ง สิ่งที่ทำให้ตำรวจคือดิสแพทเป็นคนทำ ฉันเคยชอบพัคมินยองมาก แต่ฉันเดาว่าเธอชอบเงินจริงๆ พัคมินยองเป็นนักแสดงชั้นนำ และน่าจะทำเงินได้มากมาย ทำไมเธอถึงไปเดทกับผู้ชายลวงโลกแบบนี้